ถ้าจะพูดถึงกองทัพเรือนั้นก็คงจะหนีไม่พ้น หน่วยที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับกองทัพเรือ หรือว่าให้ข้อมูลกับกองทัพเรือ เป็นประโยชน์สูงสุดต่อกองทัพเรือนั้น ก็คงจะหนีไม่พ้นหน่วยความลับ หรือว่าหน่วยรบพิเศษอย่างหน่วยซอสจากข้อมูลของ อาโอคิคุซันนั้น เขาเคยให้ไว้ว่าสมาชิกของหน่วยซอสนั้นเป็นทหารเรือแต่ก็ไม่ใช่เช่นเดียวกัน พวกเขาได้ยื่นใบลาออก และได้ส่งรหัสประจำตัวของพวกเขา แต่ในความเป็นจริงนั้น พวกเขายังรักษาความภักดี และสามารถปฏิบัติการเป็นส่วนสำคัญของกองทัพเรืออีกด้วย และสมาชิกของหน่วยซอสนั้นยังได้รับอนุญาตให้มีอิสระในการเพิกเฉยต่อคำสั่งใดๆ ของรัฐบาลโลกและรวมไปถึงเหล่าเสนาธิการของกองทัพเรืออีกด้วย และพวกเขายังมีสิทธิ์ที่พวกเขาสามารถเลือกเคลื่อนไหวตามที่พวกเขาต้องการได้ โดยไม่มีผลกระทบแต่อย่างใด ซึ่งมันก็หมายความว่าพวกเขาสามารถทำภารกิจที่ปกติต้องห้าม หรือต้องผ่านการกวาดล้าง เช่นการเริ่มเผชิญหน้าหนึ่งในสี่จักรพรรดิแต่ในทางกลับกันเหล่าทหารเรือและรัฐบาลโลกนั้นจะไม่รับผิดชอบต่อการกระทำของพวกเขา หรือปฏิเสธหรือตัดความสัมพันธ์นั่นเอง หากมันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด พวกเขานั้นไม่มีความผูกพันกันแต่อย่างใด แต่ในทางกลับกัน นี่ก็หมายความว่าสมาชิกคนอื่นๆของหน่วยซอสก็สามารถพยายามช่วยเหลือคู่หูที่ถูกจับได้โดยไม่ต้องกวาดล้างจากผู้บังคับบัญชาการ และหนึ่งในหน่วยซอสก็ทำหน้าที่เป็นแผนก ปฏิบัติการสีดำภายในกองทัพเรือที่ปฏิบัติตามกฎหมายโดยทั่วไปแล้วคูสันถึงกับอธิบายว่าพวกเขานั้นคือหน่วยคอมมานโดไวท์การ์ด และสมาชิกของหน่วยซอสนั้นจึงสามารถที่สวมเสื้อคลุมของโจรสลัดเพื่อทำการกระทำของพวกเขาอย่างถูกกฎหมาย เช่นเดียวกับกรณีของ X-Date ที่กล่าวว่าสมาชิกหน่วยซอสนั้นได้รับอนุญาตให้ประจำการกับเหล่ากองทัพเรือ หรือเข้าร่วมหน่วยทหารเรืออย่างเป็นทางการในระหว่างการทำภารกิจ นอกจากนี้ยังเป็นไปได้ว่าสมาชิกของหน่วยซอสนั้นจะกลับไปกองทัพเรือในฐานะบุคลากรที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความห้าวหาญแม้ว่าพวกเขาจะได้รับค่าหัวในฐานะอาชญากรก็ตาม และพวกเขายังสามารถเลื่อนตำแหน่งยศที่สูงขึ้นอีกได้อีกด้วย ถ้าว่าในศึกโอนิงาชิมะนั้น หน่วยซอสพวกเขาก็ไม่ได้รับแจ้งเกี่ยวกับปฏิบัติการของเหล่าไซเฟอร์โพลและภารกิจลับของพวกเขา นอกจากนี้ดูเหมือนว่าจะมีความเกลียดชังระหว่างหน่วยซอสและเหล่าซีพิโล เนื่องจากเกียนิก้าไม่มีปัญหาใดๆต่อการพยายามฆ่า X-Date แม้ว่าทั้งคู่นั้นจะอยู่ในองค์กรเดียวกัน แต่ก็สามารถที่จะบวกกันได้อยู่ตลอดเวลา และสมาชิกที่พอจะเป็นหน้าเป็นตาให้กับกองทัพเรือของกลุ่มซอสนั้นก็จะเป็นทางด้านของ X-Date หรือไทโช และอดีตนั้นเขายังเคยเป็นพลเรือตรีแห่งกองทัพเรือ ซึ่งเคยเป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดที่ชั่วร้ายที่สุดอย่างไคโดร้อยศูนย์และเป็นหนึ่งใน 11 ซูเปอร์โนวาหรือยุคที่เลวร้ายที่สุดในโลกวันพีซนั่นเอง ภายหลัง 2 ปี time skip หลังจากที่เขาเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรเดกก็สามารถเป็นสมาชิกคนสำคัญของ6ล่องนภา ซึ่งเคยเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในชิโนจิ และเขานั้นก็จะเป็นผู้ใช้พลังจากผลไม้ปีศาจไลไลโนมิ สายโซออน โมเดลสัตว์ในตำนานอย่างอโลซอ และคนต่อมาก็จะเป็นทางด้านของเพนสกูดพลเรือตรีแห่งกองทัพเรือที่สามารถกำจัดกอตติได้ สมาชิกของกลุ่มโจรสลัดดับเพลิง ได้อย่างง่ายดายด้วยเงินค่าหัวถึง 90 ล้านเบลี เขาเป็นผู้ใช้พลังจากผลไม้ปีศาจกันโยกันโยมิ เป็นผลไม้ปีศาจที่ช่วยให้ผู้ใช้นั้นสามารถควบคุมดินเหนียวได้อย่างอิสระ คนต่อมาก็จะเป็นทางด้านของคุจาคุ หรือพลเรือตรีแห่งกองทัพเรือที่เป็นหลานสาวของทัตสึรุนั่นเอง หรือพลเรือโทแห่งกองทัพเรือที่เรารู้จัก เธอนั้นมีชื่อเสียงในทักษะยุทธวิธีของเธอ เธอเป็นผู้ใช้พลังจากผลไม้ปีศาจมุชิมุชิ เป็นผลไม้ปีศาจประเภทพารามิเซีย ที่อนุญาตให้ผู้ใช้นั้นใช้แส้เพื่อเป็นการสั่งอะไรก็ได้ที่พวกเขาโจมตีออกไป จึงทำให้ผู้ใช้กลายเป็นมนุษย์ฝึกอบรมทันที ต่อมาก็จะพลาดไม่ได้เลย กับฉายาของเขาฮีโร่หรือกัปตันทหารเรือ และยังเป็นบุคคลสำคัญในช่วงเหตุการณ์ท่าเรือร็อกกี้ ซึ่งทำให้เขานั้นได้รับฉายาฮีโร่ พูดมาขนาดนี้แล้วผมว่าทุกคนนั้นก็จะรู้แล้วว่าเป็นใคร นั่นคือโคบี้นั่นเอง ด้วยเหตุนี้เขาจึงมีค่าถึง 5 ดาว ภายใต้ระบบค่าหัวของคอสกิลซึ่งเป็นมูลค่าที่เกินกว่าปกติสำหรับกัปตันทหารเรือ เขานั้นก็ได้รับการฝึกฝนโดยพลเรือโทกราฟหรือทหารเรือในตำนานที่เคยปะมือกับโกลดีโรเจอร์นั่นเอง และที่พลาดไม่ได้ก็คือเฮลเมโปหรือคู่หูของโคบี้นั่นเอง และเขานั้นก็ยังได้รับการฝึกฝนมาจากที่ที่เดียวกันด้วย อย่างพลเรือโทกราฟนั่นเอง โอ้โห มีศิษย์ถึง2คนเลยนะเนี่ย คือแบบฝีมือเก่งมากแต่ละคน คนสุดท้ายก็จะเป็นทางด้านของฮิบาริ หรือผู้บัญชาการทหารเรือ และยังเป็นเพื่อนร่วมงานของโคบี้ เป็นมือปืนที่มีทักษะยอดเยี่ยมที่ใช้เทคโนโลยีของเวก้าพังในการต่อสู้นั่นเอง